กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Needed นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราจะตั้งชื่อว่า go to to one โอเค go to one ไป ไส้เดือน อุ้ยแก เกิดมาก็ดีเหลือเกินนะแกเข้าใจปะ มันน่าดีเหลือเกินอ่ะอ้ายมันดีเหลือเกิน มันดีเหลือเกินที่ฉันได้กิน อ้าว เกิดมา เกิดมามันช่างดีเหลือเกิน เออโอ้โห มันจะดีอะไรขนาดนี้ ถ้ามีเสียงยิงหรือรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ อีรับเกิน กระฉูดเลย โอ้ ไอ้ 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 ตายแล้ว เอาไอ้ go to หนึ่ง โอ้ ฉันไปที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยอะไรนะ บอกตรงๆอ่ะไปด้วยกันหรือเปล่าวะ เอายังไงอะเรานะคะจะตามเจออีตัวนี้นะคะ ถ้ามันฆ่าเรานะคะมันจะตาย เอา อุ้ยเมื่อกี้หางเมื่อกี้มันดูหางมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ ดูหางเรานะคะ เบะ อือหืออีตัวนี้จำได้มันทำเรา ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องตายกับมันใช่ไหม เออ กูสู จุดจุด เออหมุนกลับเลย ฉันเหลือนิดเดียว ฉันเหมือนเป็นหนอนเพิ่งเกิดอะ อยากเอาเหรอ เอ้ยเอ้ยอยากสู้เหรอ อยากสู้เหรออยากสู้เหรออยากสู้เหรอ แต่อ่า โอเคค่ะเอาใหม่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ one two three four แปะ นะคะเดี๋ยวเราตัด เอ๊ะตัวนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ โอ๊ยอะไรวะ เอาใหม่ ไม่ได้ทันตั้งตัวดิ ก็มัวแต่เออะโอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอให้โชคดีเหมือนครั้งนู้นเถอะ โกทุหนึ่ง เอาอีกแล้วมีเห็นไหมคะอันดับห้าดูข้างบนไหมโดโด ตั้งชื่อเหมือนพี่แป้งนะคะ โดโดมันจะเล่นได้ขนาดนานขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มั้ง ไม่ชอบนะคะคนที่แบบตั้งชื่อเรียกแบบนี้นะคะ โอ้ยอีเดซันตูอ้าวไม่ยอมกินสักทีเดียวเฮ้ย แบบ เธอโอ้ยโอ้ยเก๊แบ่งให้ฉันบ้างได้ปะ โอ้ no โอ้ เกือบตายไหมล่ะ อยากให้ดูภาพช้ามากเลย อะไรประมาณนี้ เอายังไงอะจะไปจะกับเปล่า เอายังไง เอายังไงอะจะไปด้วยกันหรือเปล่า โอ้ยเดสันดู เพลงนี้นะคะที่ ขึ้นมาก่อนใช่ไหม โอ้โหอยากกินอ่ะ ขอให้เขากินบ้างไหมเป้า นะคะเราจะเข้าไปเสียงในดีกว่ามั้ง โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว โอ้ย มาแย่งเขาทำไมเนี่ยโอ้ยอีบ้าโอ้ย ชอบมากใช่ไหมแย่งคนอื่นเนี่ยไม่ชอบเลย เฮ้ย กินจุ อืมอย่ามายุ่งกับเขา เฮ้ยมันตายแล้วสมน้ำหน้าเว้ย โอ้ย ว้าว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  กินได้